โอ้ หลวงพี่เลวัด แม่หลวงพี่เลวัดบอกคะ โอ้ ลีลาวดีดีใจเหลือเกิน ลีลาวดีบ่คิดบ่ฝันว่าจะได้เห็นหลวงพี่เลวัด หลวงพี่เลวัดไปเห็นอย่างมา หน้าคือแหล่คือดำแท้ไปเผาถ่านมาตีหลวงพี่เลวัด
เหลือวัดปากบ่ได้ มันแน่นอังในสวงอกไผ่เดโนสิเป็นคนมายกให้สวงใจเขานี้ พ่อแม่เอ้ยว่าสิหนีไกลหน้าผ่านมาเจออีกคือเก่า อีกคือ เก่า โอ้ยเดโน นี่สัมพันธ์สองเฮา เอ้ยลาวดีนาน้อยพันคอยจอแม่นบ่มา หูบ่นอ ลาวดีลา ว่าหลวงพี่เลวตา ทรมานทางใจกับว่าโอแห้งแล้ว สัมพันธ์มาเนาะเป็นแป้วโลกทั้งกายพันมาผ่าน ลาวดีเอ้ยเดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวาน หลวงพี่เป็นเบาหวาน ลีลาวดีอย่ามาตามมางอหลวงพี่เลย หลังจากที่เป็นเบาหวานแล้วโรคเการุมาตอยก็ตามเขามาโรคความดันมูนั้น อาตมาว่าให้ลีลาวดีนะไปตามทางของเธอซะ เดี๋ยวนี้หลวงพี่เป็นเบาหวานทรมานว่านี่หลายปีได้ดอกหลวงมา หมอยาดีอยู่ในโจกโลกฟ้า เอามาซอยเยียวยา มารักษากายเฮากับบ่เศร้าลงได้ หูเคยใส่ตาเคยแจ้งเคยมีแหงแต่ครั้งก่อน พ่อแม่เอ้ยเดี๋ยวนี้ขาก็เริ่มอ่อนอ่อนบ่หลับกินบ่ได้ มันเป็นหายกลัวแต่ละอัง นี่น้อม ลีลาวดี ขอให้เธอน่ะเดินตามทางเธอซะ